เข้าสู่ช่องดาบเมื่อเกิดครับนะครับ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่ง ที่ส่งให้ผมครับขอบคุณครับที่ เอฟ ซี อาดีครับที่ส่ง มาไม่ส่งครับ นะครับ อันมนถึงถูครับคนนี้ครับ นี่ครับ ครับ ที่ อา เขาว่าอามันนี่สีก่อครับ เอา เขาบอกว่าเอที ที่ ที่เริ่มให้ผลครับ เอที ให้ให้ส่งออนไลน์ครับ คนครับ อันนหนึ่งศูนย์ครับนี่ครับมันหนึ่งศูนย์ครับ นี่ครับ คนครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ไปบ่ไป
อันนนครับ หนึ่งศูนย์ครับ มีฐานนี้นี่ครับมีฐานแทนครับคนครับ ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ใจดีครับ ชี้อาแห้งให้คนครับคนครับคนครับ นี่ครับ นี่ครับ
เอนัดบอกกู
อันนั้นอันนฉันแข็งครับ นี่ครับ นี่ครับ
ไปตัวเดินคันบอกกูจะยังหา
ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใจดีครับ มอบให้ ให้คนครับ อันมนถึงถึงครับ คนครับ ครับคนที่ครับ คนครับ คนครับ เออไอครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ทูไอบุญครับรับให้คนครับอันนน อันนนหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ ครับ ครับ อันนนหนึ่งร้อยบาทครับท่านครับเพื่อบุญครับที่ที่นี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดเลยครับติดตามช่องงานน้องอัปปอครับถึงครับคนครับครับ ทุกคน